ครับผมการเชื่อมต่อ Nintendo Switch กับตัวจอย Flyteki รุ่น DuneFox นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือเข้ามาที่ Change Grid Standby ไว้นะครับ หลังจากนั้นก็ ไฟตรงนี้ไม่ว่าสีอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ต้องเป็นสี นี้เท่านั้นนะครับ ก็คือสีน้ำเงินนะครับ โดยการกดฟังก์ชันบวก B ครั้ง มันจะเป็นไฟน้ำเงินอย่างนี้นะครับ อันนี้คือโหมด Nintendo Switch นะครับ แล้วก็รอสักครู่มันก็จะ pair นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่ติดนะครับ ไม่ติด ให้ทำการนะครับ Reset all นะครับ ก็คือกด select start แล้วก็ RB RB กับ LB นะครับ หรือ R1 L1 นะครับ กดค้างนะครับ ให้เห็นภาพชัดๆ ครับ Reset อันนี้คือคืนค่าโรงงานเลยนะครับ หลังจากนั้นสวิตช์โหมดนี้ไปใหม่นะครับ ก็เข้ามาที่ Change Grid นะครับ ก็จะเจอนะครับ ประมาณนี้ครับ ลองลูปประมาณนี้ดูก่อนนะครับ